สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carpark วันนี้เราจะไปไหนกันครับแต่เช้า
นี่ไปไหน <laughs> เช้าไอ้เหี้ยงานเขาเริ่มแปดโมงตอนนี้แปดโมงสิบแล้วไอ้เหี้ยไม่ออกจากบ้านเลยคุมรถได้ไหม
คือ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเราไปไหนกัน
อ๋อวันนี้เราจะไปงาน Enjoy อะไรวะ All Wheel Drive All Wheel Drive ใช่ไหม
ใช่ ไปเลยดีกว่า
แปลว่าอะไร สนุกไปกับรถขับสี่
อืมแต่เรา late ตอนเนี้ย
เออเรากำลัง
late วิวได้ตอนเนี้ย
ไม่สนุกแล้วไม่สนุกเลยแป๊บนึงใช่ไหมแป๊บนึงน้ำหอมหอมไหม
เออ
น้ำหอมหอมไหมดีขึ้นไหม
รถยังหอมเลยอะ
วันนี้เราคือเราจะไปเที่ยวงาน All Wheel Drive ใช่ไหมหลังจากที่เราขาย silvia ขับหลังไปปุ๊บวันนี้เราต้องเราเป็น All Wheel Drive เป็นเต็มตัวแล้วเฮ้ยเราไปเที่ยวหน่อย
พวกอีโว
เออ Evo Im Subaru GTR แล้วก็ยาริสตัวใหม่ก็ขับสี่ใช่ป่ะยาริสตัวแล้วนะ
อิมอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจ
ตัวแข่งอะ GTR เขาจะมารวมตัวกันเราก็จะไปงานเขาครั้งแรกแล้วก็ไปหาอะไรกาแฟกินด้วย
อืม
เพราะว่ามันเบี้ยวว่ะประเด็นที่ผมไปวันนี้พี่แมนคือผมจะไปดูรถที่ผมมีแผนว่าผมอยากจะซื้อมา
เฮ้ย
กักไหมอยากได้อยากได้เดี๋ยวพาไปดูรถอะไรอีกอันนึงคือจะไปดูแนวทางการแต่งรถคันนี้มันต้องมีคนขับเสือเยอะพี่หรือว่าขับขับตัวรถเราอะรุ่นเราอะเยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่กูคิดว่าน่าจะเยอะ
ถ้าไปงานนี้นะถ้าเป็นงานขับสี่ผมว่าน่าจะเจอมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโอเคไหมตอนนี้เราก็รีบเบิ่ง
อยากรีบ
รีบไปไหม รีบ <laughs> ไอ้เหี้ยงานเขาเริ่มแปดโมงนี่แปดโมงครึ่งแล้วเพิ่งออกจากบ้านเจ็ดโมงห้าสิบ
เออ
พี่โทรมาว่าฮัลโหลบูมกูขอโทษกูเพิ่งตื่นแล้วผมก็เพิ่งตื่นแล้วผมต้องทำตัวยังไงผมก็เลยโวยวายว่าพี่แมนนี่มันกี่โมงแล้วพี่ไอสัตว์เอ้ยใครโทรมาวะเรานัดกันเจ็ดโมงเช้าใช่ปะ
ใช่
พี่อะโทรมาหาผมตอนเจ็ดโมงห้าสิบเว้ยบอกว่าบูมกูเพิ่งตื่นว่ะคือกูก็เพิ่งตื่นเหมือนกันพร้อมกันเลยแต่ว่าผมต้องทำฟอร์มเว้ยพี่ทำไมพี่เป็นอย่างนี้วะผมให้เวลาห้านาทีเร็วเลยพอผมวางสายพี่ปุ๊บกูวิ่งไปอาบน้ำเหมือนกันโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ยเรียกกันเองหันซ้ายหันขวา
กำลังเลี้ยวเข้างานกันแล้วฮะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งาน Enjoy All Wheel Drive นะครับ ปีนี้เนี่ยเขามาจัดแถวแถวรามอินทรานะ ตามกำหนดงานเนี่ยเขาเริ่มประมาณแปดโมงเช้าครับ เป็นงาน Car and Coffee ก็คือมาจอดรถพูดคุยกินกาแฟกันนี่แหละครับ แต่วันนี้เรามาถึงประมาณเก้าโมงเช้าเลย แดดนี่ผมว่ากำลังร้อนได้ที่เลยนะครับ เนื่องจากวันนี้มีรถสวยๆเยอะมากเนี่ย ถ้าให้ผมเดินดูทั้งงาน ผมน่าจะดำแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาความขาวไม่เจอนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเลือกรถที่ผมชอบและอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเป็นพิเศษละกันนะครับ รวมถึงรถที่ผมมีแผนจะซื้อในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับ จริงๆใกล้ผมกับใกล้ทุกคนไม่เหมือนกันนะ ใกล้ผมนี่ขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ แต่ซื้อแน่ ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ว่าชอบคลิปแนวนี้ไหมนะครับ อ่า เป็นแนวทางในการทำคลิปอีกแบบจะได้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูคันแรกกันเลยครับ
เสียดายรถ เออโหดูหลัง อืม อืม สวยจัด
ก็ถ้ามางานขับสี่ก็ต้องดูรถแรลลี่เลยนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถแรลลี่ของ Subaru Impreza เนาะ คนไทยเนี่ยจะเรียกเขาว่าหน้าเหี่ยวนะ ช่วงนี้ผมมาดูการแต่งรถแบบแรลลี่บ่อยมากๆเลยครับ พอลองศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งบเยอะพอสมควรเลยนะครับ ยิ่งรถปีลึกๆนี่หายากไม่พอนะครับ ราคาสูงมากพวกชุดแต่งแรลลี่นะครับ นอกจากความโดดเด่นของสติกเกอร์เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างของเขาจะอยู่ที่หางหลังนะครับ พวกรถสไตล์แรลลี่นะครับ หางหลังเขาจะมีเอกลักษณ์แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน ทรงและดีไซน์เนี่ยจะต่างจากพวกรถ street ทั่วไปที่เราเห็นกันในสมัยนี้นะครับ ยิ่งรถปีเก่ายิ่งหายากและก็ยิ่งแพง
นี่ดีกว่า อันนี้ตึงสุด ไม่จะมีบุญวาสนาวพี่ นะ ได้ขี่ที่อันนี้เป็นตัวนิสโม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของผู้ชายหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ ที่ชาตินี้เนี่ยขอมีโอกาสครอบครองสักครั้งหนึ่งหรือได้ลองขับมันสักทีหนึ่งนะครับ แค่เราเห็นไฟท้ายตามท้องถนนนี่ก็อยากจะกรี๊ดออกมานะครับ ถ้าเทียบกับผู้หญิงนี่ก็เหมือนเจอดาราเกาหลีหล่อๆเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ GTR R สามสิบสี่ นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นรถของผมและใครหลายๆคนเลยนะครับ และยิ่งสีนี้เนี่ยสี Midnight Purple ออกเสียงถูกไหมวะเนี่ย ซึ่งถูกผลิตออกมาจาก Nismo เพียงแค่ สิบเก้า คันเท่านั้นครับ ไม่รวมต้นแบบอีก สอง คันนะครับ แต่ถ้าอยากทำเองนะครับ แค่เฉพาะค่าสีเนี่ยมูลค่าหลักแสนเลยนะครับ
สวยจริง ผมไม่เคยเห็นสีจริงๆเลย นะ
และ R สามสิบสี่ ที่ Nismo ผลิตสีนี้นะครับ เคยทำราคาสูงสุดในต่างประเทศเนี่ย คิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบหก ล้านบาทเลยนะครับ GTR สีนี้นี่บอกเลยว่าเป็นสีที่หาดูยากมากๆครับ
เชื่อปะ เขาก็จำพี่ได้เพราะว่าพี่อะ
และ R สามสิบสี่ รุ่นหนึ่งที่หาดูยากมากๆเลยครับ คือ R สามสิบสี่ สี่ ประตูครับ ใครที่มางานนี้ก็จะได้เห็นตัวเป็นๆกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผม Evo สิบ เนี่ยเป็นโฉมที่ผมชอบมากๆครับ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยมีโอกาสได้นั่ง อี เอ็กซ์ Turbo นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมากๆเลย ถ้าเป็น Evo สิบ นี่ผมว่าไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ คงแบบคนละเรื่องเลยครับ
คือมิติมิติมันอะบางคนอาจจะบอกว่ามันแบบมันเหมือน อี เอ็กซ์ ใช่ป่ะแต่คือมิติตัวจริงแม่งไม่ใช่พี่ คือตัวจริงแม่งแบบผมบอกเลยว่า
ความใหญ่อะความแม่งแบบ
เออ แม่งน่ากลัว โอ้โห อันนี้เป็นแวริส ทั้งคัน
เป็นหนึ่งในสำนักยอดฮิตของชาว jdm เลยนะครับ นั่นก็คือสำนักแวริสครับ part ของเขาเนี่ยจะมีความดุดันเป็นพิเศษเหมือนรถสนามเลยครับ ถ้าจะอยากได้ part แบบนี้มาที่ไทยสักชุดหนึ่งนะครับ ผมลองกดในเว็บเล่นๆนะ ต้องมีประมาณหนึ่งล้านสองแสนเยนนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยกับค่าเงินช่วงนี้ก็ประมาณ สามแสน กว่าบาทเลยนะ นี่ยังไม่ได้ดูค่าชิปปิ้งขนส่งเลยนะครับ
ข้างหลังมันจะเป็นโป่งแบบนั้นนะพี่เห็นปะ เออสวยปะ เฮ้ยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย งานมันเนียนดีนะพี่เนี่ย ใช่บันไดอะไรอย่างเงี้ยใช่นี่ก็ทำเป็นสีขาวแบบไม่ใช่ขาวมันมั้ง ขาวมุกใช่อันนี้เป็นแบบว่าเดิมๆใช่ไหมพี่ ทรงเปลี่ยนเลย
ในปีนี้นะจะมี GR Yaris ที่เพิ่งออกใหม่มาในงานหลายคันมากๆเลยครับ คันที่ผมชอบมากที่สุดจะเป็น GR ที่แต่งสไตล์ wrc นะครับ เนี่ยคันนี้เหมือนหลุดออกมาจากสนามแรลลี่เลยนะครับ โอ้โห เต็มทุกจุดยัน part ยันล้อเลยฮะ นอกจากที่เก็บภาพสวยๆมาให้ชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองฟังเหตุผลที่ทำไมคนถึงชอบเล่น Subaru กันนะครับ ถ้าถามคนที่ชื่นชอบ Impreza นะครับ สิบ คนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า เก้าจุดห้า คนต้องบอกว่าชอบที่เสียงมันแน่นอน เดี๋ยวลองไปฟังดูครับ
เสียงมันไม่เหมือนแบบรถสมัยเราอะนะพี่นะ เสียงมันฮึมฮึมฮึมกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงคู่แข่งคนสำคัญของ Subaru กันบ้างนะครับ เพื่อนๆชอบเสียงแบบไหนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ
ไปพี่ผมต้องหารถที่ผมอยากได้ก่อน เฮ้ยรถพี่คนนั้นปะวะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ใช่
แต่มันเป็นสี
เออ
สีนี่อยู่แล้ว ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก มันเป็นสีแบบว่าอะไรตัวทอมมี่ปะ โกหกอ่ะ ผมเจอรถที่ผมอยากได้ละ ใช่
และนี่ก็เป็นรถที่ผมอยากจะซื้อมาขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นคือ Mitsubishi Evo เก้า ครับ จริงๆ แปด กับ เก้า คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมอาจจะชอบกันชนหลังของ เก้า มากกว่าโหถ้ามีโอกาสนี้ผมว่าโดนแน่ และคันนี้นี่สีขาวด้วยถูกใจเลยครับ
คลีนจัด
นะ
โคตรคูล
มีพี่คนหนึ่งเคยบอกผมไว้นะครับว่าถ้าเรารักในรถขับสี่แต่ยังไม่เคยลอง Evolution เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยครับ
โอ้โห สุดจัด อันนี้เป็นปีเดียวกับผมเลย
แบบตัวเดียวกันเลยวะ
ใช่ปีเดียวกันแต่ว่าคนละสี สวยนะสีน้ำเงิน เอาวะละทำสีน้ำเงินนะ
แล้วเกือบไปได้กลับบ้าน
ขายคอฟฟี่ไหมล่ะมึง
เนี่ยคานคอฟฟี่ของจริง
ของจริง
ฟรีกันสองคน
เออเพราะว่าคนเยอะคนเยอะมากน้ำผมอะไรฮะ ผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่งาน อ ดับเบิลยู ได นะครับ
ใช่
ไม่ใช่
อันนี้กลับแล้ว
กลับแล้วไอ้เหี้ย คนเยอะคือเออมันปกติเนาะเวลาเรามางานพวกงาน fest งาน car coffee อะ ร้านกาแฟคนจะเยอะมาก ก็เลยมาจบ coffee กับพี่แมนกับหมูปิ้งที่จิฟฟี่ก่อนขึ้นด่วน ผู้ใหญ่เยอะอย่างที่แมนบอกอะ ใช่ปะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่มีแต่ผู้ใหญ่เยอะแต่เป็นผู้ใหญ่งั้นเลย เราก็จะแบบเนาะเราก็ที่เหตุผลที่คลิปมันเป็นแบบแบบนั้นนะครับ ที่ดูเมื่อกี้ เขา ไม่กล้าถ่าย <laughs> เฉลยแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาไว้แบบใจถึงวันนี้หน่อย เดี๋ยวจะเดินไปขอเปิดประตูดูโอเควันนี้ประมาณนี้ เอามา
เซิร์ฟเซิร์ฟ
สนุกสนุก
อืม
ก็เดี๋ยวมีงานอะไรช่วงนี้ก็จะไปบ่อยแต่ต้องบอกกันว่าพอเข้าหน้าฝนแล้วงาน fest เขาจะเริ่มไม่ค่อยจัดกันแล้วพี่คนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยขับรถหน้าฝนกันรถซิ่งอ่ะมันเละข้างล่างมันเละแล้วเขาไม่ค่อยขับแต่ว่าไม่ใช่กับเรา เราขี่หมดไม่สนลูกใครเฮียไม่สนรถใครนั้น
ฝนตกน้ำท่วมไปหมด
กูไปได้หมดอะขอแค่อย่าคุท่วมท่วมจนดับพอก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วพี่ทำงานต่อวันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันทำงาน นะ
ใช่
โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมาก พี่แม่ปิดคลิปให้หน่อย ดิ
bye bye หน่อย ปิดคลิป
ปิดคลิปให้หน่อย
มึงปิดไปเลย
ไม่เอาพี่ปิดเลย
แล้วกูก็ต้องสับกล้องมาอีกแล้ว
อ่า
แล้ว ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามมาด้วยนะครับ เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ นะครับ สภาพอากาศวันนี้ก็ร้อนพอสมควรนะครับ มีแดด ค่อนข้างแรงนิดนึงประมาณ อากาศตอนนี้น่าจะ สามสิบห้า องศาได้
รู้ได้ไง
ดูจากอันนี้ไง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ของเรานะครับ กำลังอยู่บนทางด่วน นะฮะ มุ่งหน้าไปด้วยความเร็วที่ อ่า ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
แม่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยพูดเหมือนลุงตู่
แล้วกูก็พูด